ส่วนมากมองความล้มเหลวว่าคือความผิดพลาด ความแบบเสียหน้า ความแบบโอ้แบบไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้ อันนี้คือฉันแบบแย่มากๆ ฉันเป็นคนไม่ดีมากๆ คือถ้ามันมองแบบนั้นมันก็จะไปต่อยากใช่เปล่าแต่ว่าคนที่ success หลายๆคนเขามองมุมมอง failure มุมมองความล้มเหลวว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้
อืม
ทุกๆครั้งที่เขา fail เขาไม่ได้คิดว่าเขาแย่ แต่เขาแค่ค้นพบวิธีที่ไม่ใช่ไง
อืม
เขาจะได้ไม่ใช้
อืม
way นี้แล้ว เขาจะได้ไปใช้ way ที่มัน way อื่นที่มันใช่ ยิ่ง fail เร็วยิ่งดี มันคือในเรื่องของ startup ด้วยถูกไหม
อา
fail fast ใช่ไหม
Fail forward
ใช่ ถูกต้อง มันคือเรื่องราวเดียวกันเลย ที่ว่าแบบ เฮ้ย ก็รีบล้มไง รีบๆล้มแล้วเราจะได้รู้ว่า เออ ไอ้ท่ายืนท่าเนี้ย ท่าเดินท่าเนี้ยไม่ใช่นะเว้ย <chuckles> มึงเดินท่าอื่น
อืม
อย่างเงี้ย เออ แบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมเห็นภาพเลยครับเห็นภาพเลย ก็หวังว่า message ส่วนนี้จะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความกลัวในด้านนี้อยู่ในเรื่องของความกลัวที่จะล้มเหลวอาจจะเป็นเพราะว่า ตั้งแต่สมัยเด็กเนาะเราเรียนหนังสือกันมาถ้าเราทำพลาดเราได้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์เราก็จะลงโทษ มันเลยอาจจะเป็นสิ่งที่มันปลูกฝังมากับ
ถูก
คนส่วนมาก ฉะนั้น
แล้วก็จริงๆ คือแบบด้วยความที่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้เนาะในสังคมของการเรียนน่ะมัน black and white มาก คือเกรดเท่านี้ผ่านนะ
อืม
เกรดเท่านี้คือไม่ผ่านนะ
อืม
มันมี threshold ของมัน แต่ว่ามันแค่เราต้องทำความเข้าใจว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็น mass อะมันเป็นระบบที่แบบ มันต้องมี set standard บางอย่างเพื่อให้มันสามารถวัดเกณฑ์ได้ แต่แค่อย่าใช้อันนั้นมาเป็นเกณฑ์ในการวัดชีวิตของเราว่า ถ้าเราไม่ได้ A บวก ถ้าเราไม่ได้ B แล้วเราได้แค่ C กับ D แสดงว่าเราสอบตกในชีวิต ซึ่งมันไม่ใช่ เราเห็นหลายคนที่แบบว่าเรียนก็ไม่ได้เก่งเกรดแบบเกรดนิยมอะวินเข้าใจคำว่าเกรดนิยมเปล่า
อา เกรดนิยมอา
Average อะ average อะ like a very mediocre average person
ครับ
but ในชีวิตจริงกับแม่ง A plus
อืม
ซึ่งมันไม่ได้ determine ไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะ
อืม เห็นด้วยครับเห็นด้วย
เออ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมๆ